ราชาแห่งแคว้นเย่ให้เซินหลางแสดงจนกระทั่งเซินหลางพบกับเจ้าหน้าที่ในวังหลายสิบคน เหมือนกับโครงการพีระมิด และเขาก็ทนไม่ไหวอีกต่อไป ใครก็ได้พาลูกเขยตัวน้อยมาหาข้าแล้วมัดเขาไว้ เขาคิดว่าข้าไม่กล้าฆ่าใครจริงๆงั้นหรือ ขอรับ ขอรับขอรับไปจับเส้นหลางกลับมากันเถอะ เจ้า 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 และเจ้า มากับข้าไปจับเส้นหลาง ข้ากำลังจะไปแต่ชายผู้นี้เร็วมาก เขารู้ได้อย่างไรว่ากษัตริย์กำลังจะจับกุมเส้นหลาง เออช่างโง่เขลาเสียจริง เจ้าไม่สามารถเดาเจตนาที่แท้จริงของฝ่าบาทได้ เจ้ายังต้องการตั้งหลักอยู่เคียงข้างฝ่าบาทหรือไม่ เจ้าจะต้องรอจนกว่าเจ้าจะตายโดยไม่มีสถานที่ฝังศพ ด้านหน้าพระราชวัง วิหารศักดิ์สิทธิ์ถูกเผาและชาวเชียงกระทำชั่ว แต่ผู้ร้ายหลักคือตระกูลซู ทุกคนต้องจำไว้ว่าต้องร้องเรียนซูหนานเมื่อไปขึ้นศาล จับมันขอรับ ทุกคนต้องจำไว้กล่าวโทษนะ ไปได้แล้ว ท่านสูเศร้าเป่าวันนี้อากาศหนาวเย็น ท่านควรลุกขึ้นและเข้าไปในห้องโถงใหญ่เพื่อความอบอุ่น ขอบคุณมาก แต่ข้ามันแก่แล้วไม่มีประโยชน์อีกต่อไป ความผิดของตระกูลซูทำให้ขันทีมีส่วนเกี่ยวข้องเช่นกัน กล่าวอีกนัยหนึ่งเป็นเพราะข้าแก่แล้วเหมือนกัน เพราะความโง่เขลาของข้าจึงทำให้กล้วยไม้ที่ชื่นชอบของฝ่าบาทตายไป นับเป็นพรอย่างยิ่งที่ฝ่าบาทไม่ได้ฆ่าพวกเรา สูเศร้าเป่ามาร่วมพิธีอย่างเป็นทางการกันเถอะณห้องโถงใหญ่ คำนับองค์ชายทั้งสองข้าแก่และอ่อนแอ ดังนั้นข้าจะหลับตาและพักผ่อนสักพัก ทำได้ดีมากคุณนางซูหนาน ซ้ายมือองค์ชายหนิงอี้ ขวามือองค์ชายหนิงฉี ฝ่าบาทมีพระราชโองการ เส้นหลังลูกเขยคุณนางซวนหวูพฤติกรรมไม่ดีต่อพระราชวัง และฝ่าบาททรงมีพระบัญชาให้เขาถูกลงโทษด้วยการเฆี่ยนตี30 ที เริ่มโบยได้ อ้า อ้า เจ็บเหลือเกิน อ้า เอาไป ภายในห้องบรรทมของกษัตริย์ ฝ่าบาทเขาถูกนำตัวมาแล้วพะยะค่ะ เข้ามา ออกไป ขอรับท่านพ่อ เส้นหลางเจ้ารู้ความผิดของเจ้าหรือไม่ บัณฑิตผู้นี้ถูกตัดสินว่ามีความผิด บัณฑิตอะไรกัน เจ้ามีชื่อเสียงอะไรบ้าง ยังไงซะท่านก็ยังมอบมันให้กับนักโทษด้วย คนทั่วไปรู้ดีถึงความผิดพะยะค่ะ วิหารศักดิ์สิทธิ์ถูกเผานี่เป็นแผนการของเจ้าใช่หรือไม่ ใช่แล้วพะยะค่ะ เจ้ายอมรับ เจ้าตรงไปตรงมาขนาดนี้เลยงั้นหรือ ทำไมกัน เพื่อช่วยจินมู่ชงและทำลายตระกูลซู ฮะ เจ้ารู้ไหมว่าบาปของเจ้าขนาดไหนกัน เจ้าหญิงหนิงเหยียนไม่ควรใช้ เจ้าก็รู้เรื่องนี้ เจ้าคิดว่าคฤหาสน์โซนบูเป็นผู้สนับสนุนของเจ้า แล้วเมืองแห่งกระแสน้ำที่ว่าข้างหนูโจ เป็นผู้สนับสนุนของเจ้า ข้าจะฆ่าเจ้าไม่ได้งั้นหรือ คนรากหญ้าผู้นี้รู้ดีถึงบาปของตนและทำผิดพลาด ทุกความผิดพลาดล้วนเป็นความผิดของคนรากหญ้าผู้นี้ ใกล้ถึงเวลาแล้วพะยะค่ะ คุกเข่าที่นี่ต่อไป แล้วค่อยออกไปหลังการประชุมศาล เส้นหลางเจ้าสัตว์หลายตัวน้อย เจ้าจะอยู่ได้ไหมนะ ชีวิตของเจ้าจะอยู่ได้อีกไม่นานอีกต่อไป หลังจากการประชุมศาลนี้สิ้นสุดลง มันจะเป็นความตายของเจ้า ทำไมวันนั้นเจ้าไม่ติดสินบนข้า แต่เจ้ายังกล้าที่จะยิงพยองกับข้า ช่างอวดดี ใครบอกให้เจ้ายืนขึ้น คุกเข่าลง งี่เง่า นะ นี่คือวัง นี่เจ้ากล้าพูดคำสกปรกออกมางั้นหรืออวดดี มาเลย ข้าจะตบปากเจ้า30 ที เพื่อ ใครกล้า องค์หญิงหนิงเหยียนโปรดเมตตาด้วย ท่านเจ็บไหม แน่นอนว่ามันไม่เจ็บเลย แค่แส้30 ทีแส้ถูกฟาดไปที่ชดเกาะอ่อนนี้ ช่างเหมือนจริง ยังมีเลือดออกอีกด้วย และการแสดงก็ยอดเยี่ยมมาก แน่นอนว่าชั้นนอกสุดของเกาะนั้นทำจากฝ้ายที่ชุ่มไปด้วยเลือด เมื่อแส้สัมผัสรอยเลือดก็จะออกมา แต่เสียงกรีดร้องครั้งสุดท้ายของเจ้าดีมาก มันเศร้ามาก นั่นเป็นเพราะว่าแส้อันสุดท้ายไปโดนคอข้านะสิ ดูสิดูสิ รอยเลือดที่มันทิ้งไว้บนตัวข้า